สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาสอนแล้วได้บาด เอามา โดนอยู่บ่ เป็นไร สอนบ่ นั่นเด้ กินแม่มันแล้วก็กินลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาเบิ่งแล้วแม่ไปย้ายไปหยังอีก
อยากไปเบิ่งของป้าจอย
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ โอ้ บัดละกำโพ แม่นอีหลี
ใส่ของ
ใส่ของเอาอีก เพิ่นก็สิสอนอีกก็ได้บาด เด้อ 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 สาวไทยบูเด้อนั่นน่ะ สาวไทยบูเป็นผู้สอน ว้าว ได้อีกแล้ว
โอ้ มันหักก้อนขี้ไถจักหน่อย พี่น้องเอ้ย
พอแห้ง มันตัวน้อยอยู่เนาะ
โอ้ บ่ได้บาดนี้ ได้สามโตขอหลอพี่น้อง
น้ำของเด้ ให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้โห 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 ว้าว พอกินแหละแน่ แม่นข้าวสารบินไปเหรอเฮ้ย
ไปโลด ไปโลด
นี่ นี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเด้อ
บักจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้
เป็นมือม่วนเนาะ สอนเป็นสอน
โอ้ มันเอาหนูลืมเอา
เพิ่นสิลืมหม่องเพิ่นเด้
ส่วน
ส่วนบุก บ่มีขี้ตม ทางนี้ ทางนี้มันบ่อนหั่นน่ะ สาวไทยบู อย่าหาเลยเด้อ เห็ดบาดมาสอน
เห็ดเบิดพี่น้องเอ้ย
เห็ดเบิดไปฮอดแล้วบ่ได้
เห็ดเบิดปาน บัดนี้ละ ฝนตกบัดนี้ละ
เจอ
ว้าว
มันจะเฒ่าคือคน
คือคน เฒ่า เฒ่าก็อยากลงคลิปเนาะพี่น้อง
คือหัวหน้าจอยเนาะ
เพราะว่า
โอ้ เห็ดกะเฒ่าคือคนเนาะเจ้ว่าซั่น
เฮาใหญ่มากะทันพอดี ทันโลกโซเชียลพอดี ตอนน้อยน่ะยังบ่มี
โอ้ ถืกแต่ก้อนขี้ไถหรอก
โอ้โห นี่สอนรุ่นใหม่ได้แบบนี้น่ะ พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อนี่ นี่ บ่มีขี้ตมนำ คักสอนแบบนี้เนาะ
เป็นการหลอกล่อลูกเขียด ให้ลูกเขียดหลงทาง บอกว่ามันวิน มันวินคือกินเหล้านี่แหละ
มันวินคือเหล้า ซั่นก็เอาเหล้าให้มันกินซะ สอนแบบใหม่ สอนรุ่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องเห็นก็ให้สอนแบบนี้เด้อ เฮียนเด้อ สิได้ สิได้คำสอนแบบนี้น่ะ นาน เห็นบ่นั่น ว้าว
เขาสอนกุ้งบ่แม่นบ่แบบนั้นน่ะ
กุ้งก็ถืก ลูกกบ ลูกกบก็ถืก ลองเบิ่งดู
แต่ว่าเมื่อย เฮ็ดบ่เป็น บ่ด่วนเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
เฮ็ดแบบนั้นน่ะมีแต่ขี้ดิน
ค่ำแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ขี้ดินอยู่เทิง
ค่ำแล้วเขาก็ยังบ่ยอมเมืออยู่
ขี้ดินอยู่เทิง
เอาด้านนั้นอีก ว้าว สอนรุ่นใหม่เด้อ เฮียนเด้อ บาดนี้เด้อ มันก็สิได้คำสอนรุ่นนี้น่ะ นาน
มันยังบ่ถอนกันอยู่
โอ้ โอ้ แมงดาบ่ได้
มาแต่ปางนั่น 18 โต
18 โตแล้วบ่มาเลยเนาะ บ่มาแล้ว มานี่ก็ถืกขึ้นสวิง
ให้มันว่ามันสิลงกับมันได้ขึ้นมันเลย
ไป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  มันก็ว่า บ่ไหว บ่ไหว
เอารุ่นใดอีกอะ
เอารุ่นเดียวนี่แหละ
คือบ่โดนก็ได้
เอาบ่โดนเนี่ยได้ห้าหกโตเลย เดี๋ยวนี้บ่แม่จังฉลาด เอามาโลดกะปูใหญ่กะ นาน อำเฮ็ดคือนี่แหละถืกเด้พี่น้องเอ้ยน่ะ ถืกคู่อย่าง โตดำๆก็ถืก มีของ โอ้ ได้หลายแล้ว โอ้ พอกินแล้วก็ยังบ่เมือเนาะ สู่ส้นหนป่าขนาด
ป้าเฮ้ยเมือ จกเบิ่งอยู่เด้
<laughs> จกเบิ่ง เอาเท่านี้อีกจ้ะ เนี่ยมันยังบ่อนอยู่ดิ ลบไปลบมาคือเก่านี่
อันนี้บ่มันมือ
เจอแล้วคำเห็นล่มตามอยู่หั่น ล่มนี่ก็โทรศัพท์มิดแหละ งาน เอ้ย เอารุ่นนี้แหละได้ละ มาอึ มาอึมาเฮียนหน่อย เอาไปเฮียนคือไป
ยับไปพูนยับไปพูน ไปเอาแล้วนะ
เป็นได้ ลองเฮ็ดปลามินเฮ็ดเป็น
นี่
นี่บ่ถืก บ่ถืกของ
โอ้ย ใส่บ่ถืกของและบาด
มันปิ่นมาทางนี้เฮ้ย สอนเอาใหม่ก่อน
เอาใหม่ เอาใหม่พี่น้อง เพิ่นใส่บ่ถืกของบางอย่าง
บ่โดนบาดนี้ ไปละ
โอ้ย ก็ซ้ำปล่อยมัน
มันปิ่นอันนั้น มันปิ่นไปทางอื่น
ได้การแล้ว ได้การแล้ว เพิ่นสิว่าแหละเนาะ ไปแหละ ไปแหละ
ขอบใจเด้อ
บ่ถืกได้เฮ็ด
เออ บ่ถืกได้คำสอนแบบลบเดียวน่ะพี่น้องเอ้ย คำเพิ่นสอนแบบเมื่อกี้นี่น่ะหลาย ได้หลาย
ฝีมือเพิ่นน่ะ
ฝีมือ แล้วแต่ถนัดเนาะ ของไผของมันเนาะ
แมงดาเด้ บ่ถืก บ่ถืก
บ่เห็นฮอดลูกแมงดา เห็นอยู่ไข่น่ะหั่นดิ เห็นไข่แล้วไข่แวบแล้ว
ไปแหละ
เออ เป็นการสอนแบบใหม่ ได้คืนอยู่บ่ นานเด้ ได้คืนแหละ อันโตไปน่ะ เด้ โอ้ คือมาคักแท้เนาะ แลงก็แลง มืดก็มืดละบาด
ให้เจ้าของอันนั้นมาส่ง
เขียดตะแอกเอิ้นไล่จักลบแล้วยังบ่เมือ
คักแท้ คักแท้ มันว่าเนาะ
เมือแม่ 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 มันว่า
เบิ่งจังเด้อ วิธีสอนแบบใหม่
เอ บ่ได้ ได้รอบนี้น่ะ
บ่ได้ก็มีหั่นดิ วิธีสอนแบบใหม่ อันนั้นวิธีสอนแบบโบราณ อันดิ สอนแล้วยกขึ้นอยู่ บ่กลับหลังกลับหน้า
เฮ็ดบ่เป็น เป็นวิน
นี่ เพิ่นว่าเป็นวิน
บัดมีความสามารถอันเฮ็ด ต่าวไปต่าวมาน่ะ
บัดหาเห็ดนั่นน่ะ คือจัง
มันก็เอาคืนละแม่บัดนี้
เออ
บ่
คืออยู่บ่
สามสี่โต
ก็สมซ้ำกับว่าตักบัดเดียว ขี้ต้มพร้อมส่วนมากเนาะ เขาสอนลบไปลบมาผมบ่ได้ขี้ต้มได้
ขี้ต้มมันอยู่เทิงเด้ค่ะ
เฮ้ย บัดนี้แฮงโดน โดน โดนจังๆ โดนเถอะได้อึงเอ้ย โดนเด้อ เพราะมันจังว่าพอเมื่อละ เมื่อละนี่ สงสัย
เออ เฮาสิไปเฮ็ดครัวตอนใดบัดนี้
เนาะ ค่ำเลย
4 ทุ่มก็ได้กินอยู่บ่ ของใส่เด้อ เนาะ ของใส่ปลาเมือ
ของใส่ได้ บ่ได้แม่นกินทางใส่เด้อ
ล้างเลยกินได้เนาะ
โอ้ เสียงเพลงตาด่างคือดังแท้ คุณจ้อย เฮ้ย อันนั้นแหละเขาจังว่าว่าเขายากบ่อนใส่นะ เขาถืก เอาบ่ได้ก็ใส่สมองนำใส่
กินแบบใส่ ให้หามันเน่าจังหน่อยนะคะ แบบเอาใส่ไว้นำอันกระตาอันละ 10 บาทนะ แล้วก็บีบ แล้วก็ห่อแล้วก็ผัก
ของอันแม่บักเซกับของแม่อีตังผัดเล็กผู้ได้ของเขา
เล็กอะมันมือ
เออ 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 เฮ็ดแบบนั้นแหละ
อยู่หม่องเดียวแม่
ไปเรื่อยๆ อย่าว่าเด้อ ลมผูก
เขาอยู่หม่องเดียว
นี่เขาอยู่หม่องเดียวจังซี่ เบิ่งแน่นี่ บัดเขาสอนนั่น เพิ่นบัดยับไปเรื่อยๆ เฮ้ย บัดนี้ก็ถืกแท้ สาวไทยบูมุกดาหารบ่เป็นคือเขาป่าดอก ทำเขาป่าหาเห็ดแหละแม่น ป้าเพิ่นก็ไปหาเห็ด หาเห็ดมื้อนี้มีแต่ดอกเปื่อยๆ
เปื่อยบ่มื้อนี้ไปบ่
เปื่อยหั่นแหละ ไปหั่นแหละ
บ่ได้ อันนั้นบ่แล้ว
สาวแดงมาแล้วมันขี้สะแหนง มันก็บ่ถืก มันละบ่ได้
ที่นี่ก็จ้อย
อยู่หม่องเก่าคือนั่นแหละ เบิ่งมาดูบัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ บัดมัน บัดโดน โดนแล้ว
อันนี้มันบ่มีกระดอก
แดงว่าบ่ได้กระดอก
อยู่ที่เดิมไหม
อยู่แล้วหั่นเดี๋ยวถืกอยู่บ่ นั่น
มันก็ถืกปกติ บ่ได้ว่าหลาย
คือเก่าบ่
ว่าสิเอาใหม่นี่
ไปเลย
เอาใหม่เด้อบัดนี้ เพิ่นกำลังสิเฮียนเด้ หากเฮียนหากค่ำละ
เฮียนวิชา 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 จักลบจักดาวพอบ่
ถืกอยู่บ่
อันเก่า ขี้
ต้มก็พอขี้ต้มเฮก็ได้อยู่เด้ จักโตนับผุนได้หลายแท้ผู้ นับเบิ่งดู มันสิออกอยู่บ่งวด
บ่ได้ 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 ห้าหกโตนี่ล่ะ
นั่น แน่
หิบไป หิบไป
บ่ได้ คนบ่อันนั้นนี่ คนบ่
เป็น
คนบ่เซียนกับคนเซียนนี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอียงจักหน่อย บ่เอียงจักเม็ด อันนี้ผัดแน่ พุ้นน่ะ ไปเต็ก พุ้นน่ะ ไปผัดพุ้นน่ะ
บ่เป็น บ่เป็น
บ่ถืก
นี่เฮ็ดจังซี่ จังใส
นี่เฮ็ดจังซั่น นั่นดิ นั่นดิ
เลี้ยวแน่ โค้งบ่ คือขับรถนี่บ่
เออ คือขับรถเที่ยว
เฮาโค้งมอเตอร์ไซค์นี่บ่
เฮ้ย นี่ ขนาดมองบ่ถืกเด้นี่ มองเขาสอนยังบ่ถืก เขาก็ยังถืก
โอ้
เห็นบ่
นี่บ่
เอาลองดู
เฮ็ดแบบใดก็
กลับมา
โอ้ย ตักขี้ต้มเลย
บ่ถืก อันนั้นน่ะบ่ถืก
โอ้ย ตักขี้ต้มเลย ยี่สิ
บ่ประกันว่าบ่ถืก
บ่ดี บ่ดี
เห็นบ่น่ะ ผู้เขาเซียนแหละเขาบอกเลยว่ารับประกันว่าบ่ถืก
บ่ถืกลักษณะ
สมพอมันบ่ได้
หลายได้
เบิ่ง ไปจกเบิ่งมาดูของมันน่ะ
เอามือจกเบิ่งให้รู้จักดอก บ่หลาย บ่หลาย
จกเบิ่งตลอดได้ เบิ่งของไผกะยาต้องจกเบิ่งคือเพิ่นหุงข้าวนี่นะ จกว่าขาข้อมือด้านใดแหละ ขานี่บ่
มันเลิกบ่
แล้วก็นี่เด้อนี่จ้อย เฮ็ดจังซี่ วิธีการสอนน่ะ เมื่อยก็คุ้มได้ เฮ้ย ลำบากแบบใด
บ่หลายกระดอกบาด
ตัวดำๆ น่ะก็กินได้เด้อพี่น้อง
หลายคือบ่มีขี้ตมจักอัน
จ้ะ ตัวดำๆ น่ะก็กินได้เด้อ เอาไหมจ้อย
มันขี้ดาวน้อยนี่
เป็นหยัง
เสียเวลา
โอ้
เอามา เอามา
คือบ่ไปเรื่อยๆ สิจอย
มันบ่ถืก
ทำกันลง
หน่อย มันบ่ได้แม่นเด้อมันก็อยู่ของเก่านั้นเป็นวินน่ะ นี่บ่ถือกระดอกเขาเอาเบิดอ้าวถือก็ดี นั่นดิ
มันบ่รวมเนาะ
มันทันรวมอยู่ ถือปานใดซ้ำนี่ ถือว่า หากินได้แล้ว นี่เป็นร้อยคือของเขาสิโอ้ยบ่ได้แล้วเฮา คำลูกก็กินคำแม่ก็มาการเด้
ยายเอิญ อย่าเอาแม่แม่มันน่ะ
บัดนี้บ่
เออ
มันห้องบัดนี้เลยมันห้องเนาะ
มันต้องเอาแม่มันค่ะเอาลูกมันอย่างเดียว
แม่มันไข่นี่ล้านโตผมได้แต่ละตัว บ่ถึกบ่จอย
ถือกระดอก
ไม่ได้ก็พอได้อยู่
บักเดอนะ โอ้ขี้เหงื่อบาดนี้นะ เขาเอาเบิร์ดแล้วบ่มันคือบ่ถือว่ะมันบ่ถือลาย
พี่ มาดอนนี่
เออมันต้องแบบนี้มันถือ
มาดอนห้อง คำกับคำแล้วพี่น้องยังบ่ยาอยู่
เอาหมดแล้ว
เก่งจะแทะเก่งจะแทะ ลุย น้ำลุยตม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เบิดแล้ว แล้วนี่บ่จอย
ใส่แต่วิธีเก่ามัน
อันน่ะลูกแมงดาหั่นน่ะแม่นบ่มันจักบ่
ไข่มันน่ะ
มันได้ยินบ่ ว่าเขา
จักเลยใส่แต่วิธีเก่า
วิธีเดิมๆบ่
มันออกเลยเด้
มันคือบ่มีลูกมันยังกินได้เนาะ เขา
มันออกแล้ว
คือบ่มีลูกมันเลยจ้ะ
มันใส่วิธีเก่าแล้วมันจักมันเล่นไป
วินหัว
กูจักสูตรนี้แหละบ่
ไปใช้ได้มันวิน
ไม่ต้องเว้ายากจักแหละสูตรนี้เอ้ยวันนี้ละลายที่ได้พุ่น โอ้ สอนลินทาเขากับสิบ่มีผู้ใส่ละจ้อยเอ้ย
ยายอึ่งเมื่อแล้ว จะว่าได้เขาประกาศหา
เอามันเอิ้นไผจ้ะ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนยังกูก็อยากเมื่อ กูคำฟ้าวเมื่อใส่เนาะ ป้าป้าป้า
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮ้ยทักทายพี่น้องหน่อยอะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาโทรศัพท์มาหน่อย